กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ MiLLi Move นะคะพลังวันละนิดค่ะที่จะช่วยให้เราใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานและใช้ชีวิตได้ดีขึ้นทุกวันนะคะวันนี้อยากมาชวนใช้ชีวิตแบบมีความสุขกันสักหน่อยค่ะทราบหรือเปล่าว่าไม่ว่าเราจะเริ่มต้นอารมณ์ของวันด้วยแบบไหนนะคะอารมณ์นั้นจะอยู่กับเราไปตลอดทั้งวันเลยค่ะดังนั้นนะคะถ้าใครมักเริ่มต้นด้วยการโต้เถียงหรือว่ามีปัญหาหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันแม้ว่าจะเล็กๆน้อยๆแค่ไหนแต่นั่นก็จะทำให้ทั้งวันของคุณเป็นวันที่ไม่มีความสุขเอาซะเลยค่ะวันนี้ MiLLi Move นะคะจึงมี 5 เคล็ดลับมาฝากกันนะคะว่าเราจะป้องกันไม่ให้เกิดการโต้เถียงขึ้นไม่ว่าจะกับคนในครอบครัวหรือกับคนในที่ทำงานได้อย่างไรบ้างค่ะอย่างแรกเลยนะคะควรจะคิดก่อนพูดค่ะเป็นปกติอยู่แล้วนะคะที่ความคิดของเรานั้นอาจจะไม่ตรงกันนะคะเพราะว่าแต่ละวันแต่ละคนแต่ละประสบการณ์ความคิดก็ย่อมแตกต่างกันไปนะคะแต่ทางที่ดีค่ะเมื่อมีอะไรที่ขัดใจหรือว่าไม่ตรงกับที่เราคิดอย่าเพิ่งรีบพูดออกไปนะคะคิดก่อนพูดจะดีกว่าค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการโต้เถียงขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้เราทั้งสองฝ่ายนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นด้วยที่สำคัญก็คือทำให้ในแต่ละวันของเราเป็นวันที่ดีอีกด้วยละค่ะอย่างที่2นะคะเมื่อคิดก่อนพูดแล้วเราต้องพยายามรับฟังให้เข้าใจค่ะแน่นอนนะคะเมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะการโต้เถียงซึ่งกันและกันก็มักจะเป็นการหาจังหวะในการพูดแทรกแล้วก็โต้เถียงเสมอนะคะแต่ทางที่ดีค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นั้นบานปลายเราควรจะหยุดแล้วก็รับฟังอีกฝ่ายด้วยความจริงใจก่อนนะคะเมื่อรับฟังว่าเขาต้องการสื่ออะไรเหตุผลที่เขาทำแบบนี้คืออะไรแล้วนะคะเราก็จะเข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้นหลังจากนั้นเราค่อยอธิบายกลับไปนะคะว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำต่างจากเขาเพราะอะไรกันแน่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็จะทำให้การโต้เถียงนั้นมีอุณหภูมิที่ลดลงนะคะรวมถึงก็จะทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงได้เร็วกว่าที่คอยขัดจังหวะแล้วก็คอยโต้แย้งกันโดยไม่รับฟังซึ่งกันและกันค่ะข้อที่3นะคะก็คือควรถามคำถามให้เข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจด่วนสรุปนะคะเพราะว่าถ้าเรามีความเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วไม่ว่าจะกับคนในครอบครัวหรือว่ากับคนในที่ทำงานนะคะมักจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยอาจจะตัดสินใจแล้วก็ด่วนสรุปไปสักหน่อยว่าเขาคิดแบบนี้ทำแบบนี้เพราะเหตุผลอะไรซึ่งเราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะทางที่ดีลองถามกลับไปดูนะคะว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นนะคะเราจะได้เข้าใจเขามากขึ้นแล้วก็จะได้หาเหตุผลนะคะเพื่อที่จะได้ข้อสรุปที่ตรงกันในท้ายที่สุดจะได้ลดการโต้เถียงแล้วก็ลดการทะเลาะวิวาทกันอีกด้วยละค่ะข้อที่4นะคะก็คือควรขอเวลานอกสักหน่อยนะคะปกติแล้วนะคะเวลาโต้เถียงกันไปมาหรือว่ามีความคิดเห็นแตกต่างขัดแย้งกันเนี่ยก็มักจะมีการขุดเรื่องเก่าๆออกมานะคะซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องที่จริงๆจบไปแล้วตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะคะเรื่องเก่าๆเหล่านั้นแหละค่ะที่ทำให้เรื่องเดิมณปัจจุบันนี้ยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นดังนั้นควรขอเวลานอกหยุดพักตั้งสติ แล้วก็ค่อยกลับมาคุยกันและที่สำคัญควรโฟกัสกับเรื่องที่มีการโต้แย้งกันในปัจจุบันเท่านั้นอย่าไปดึงเรื่องอดีตมานะคะจะได้เคลียร์เป็นเรื่องๆไปให้สบายใจให้จบไปไม่เช่นนั้นความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับคนในครอบครัวหรือว่ากับที่ทำงานก็จะยากลำบากมากขึ้นค่ะเคล็ดลับสุดท้ายนะคะจะไม่ใช่เรื่องง่ายสักหน่อยแต่ว่าควรจะต้องทำค่ะคือหาจุดตรงกลางให้เจอนะคะแต่ละคนที่มีความคิดไม่ตรงกันก็มักจะมีวิธีแก้ปัญหาที่ไม่ตรงกันเช่นกันนะคะเราก็อยากแก้ปัญหาในแบบของเราเขาเองก็อยากจะแก้ปัญหาในแบบของเขานะคะถ้าต่างคนอยากทำในแบบของตนเองโดยไม่ยอมอ่อนลงมาเลยนะคะก็จะไม่มีทางจบเรื่องได้ง่ายๆค่ะดังนั้นทางที่ดีนะคะควรจะหาตรงกลางที่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายให้เจอนะคะเราอาจจะต้องถอยมา1ก้าวเขาเองก็อาจจะต้องถอยมา1ก้าวให้ท้ายที่สุดนั้นความสัมพันธ์ยังเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์ใดของการโต้เถียงก็จะเดินหน้าต่อไปได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวหรือว่าเรื่องในที่ทำงานนั่นเองค่ะและนั่นเป็น 5 วิธีนะคะที่จะทำให้การโต้เถียงโต้แย้งหรือว่าความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานลดลงได้แต่ก็ต้องอาศัยความร่วมมือกันของทั้งสองฝ่ายนะคะอย่างไรก็ตามค่ะถ้าทำไม่ได้นะคะอยากจะให้ดูงานวิจัยนี้ค่ะเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์อยู่ใน Journal of Gerontology นะคะเขาบอกว่าไปทำการสำรวจคน 2,000 คนด้วยกันแบ่ง 2,000 คนนี้เป็น 2 กลุ่มค่ะกลุ่มแรกนะคะถ้าคุณมีความคิดที่ไม่ตรงกันขัดแย้งกันโต้เถียงได้ทันทีเลยนะคะอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าพยายามหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นสักหน่อยหลังจากนั้นนะคะก็นำคน2กลุ่มนี้มาวัดอารมณ์กันนะคะทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบตลอด 8 วันที่ทำการทดลองค่ะผลการทดลองน่าสนใจทีเดียวนะคะเพราะว่ามีการระบุชัดเจนค่ะว่าถ้าใครสามารถเคลียร์อารมณ์เชิงลบออกไปในวันนั้นได้อารมณ์เหล่านั้นจะไม่สะสมแล้วก็ต่อยอดไปในวันถัดไปซึ่งก็จะส่งผลต่อสุขภาพกายสุขภาพใจและสุขภาพความสัมพันธ์ของคนทั้งสองฝั่งด้วยนะคะดังนั้นทางที่ดีนะคะไม่ว่าจะเกิดการโต้เถียงขึ้นหรือไม่ก็ตามสิ่งที่สำคัญคือพยายามเคลียร์ให้จบในวันนั้นค่ะเพื่อที่จะได้ตัดความขัดแย้งตัดอารมณ์เชิงลบออกจากตัวเราไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่สะสมความเครียดและความทุกข์ให้กับตัวเองอีกด้วยค่ะและนั่นคือพลังวันละนิดหรือว่า MiLLi Move ที่แท้จริงนะคะเพียงแต่เราเนี่ยสามารถลดการโต้เถียงลดการขัดแย้งหรือว่าลดอารมณ์เชิงลบในแต่ละวันได้เราก็จะมีความสุขมากขึ้นวันละนิดค่ะ